ดูดวงชาวราศีพิจิก นะครับหลังสงกรานต์จะเป็นยังไง ใช้เงินไปมากนะครับผมไปท่องเที่ยวไปช้อปปิ้ง ไปต่างแดนต่างถิ่นนะครับนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาไหว้เก้าวัดเก้าวาเจริญรุ่งเรือง และดวงของท่านจะเป็นยังไง นะครับผมนะครับ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Moon นะครับจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับผมเป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะ นะครับผมหมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางปราบมารปางสะดุ้งมารนะครับผมหรือเหรียญแก้กรรมนะครับผมเป็นความเชื่อนะครับผมเวลานะครับผมท่านมาดูดวงกับหมอซันหมอซันเปิดไพ่ขึ้นมาโอ้ตกตำแหน่งไม่ดีหมอซันก็จะแนะนำให้ท่านไปถวายพระปางสะดุ้งมารปางปราบมารทองเหลือง5นิ้ว นะครับผมนะครับถวายกับพระสงฆ์นะครับผมพระไตรจีวรนะครับสังฆทาน1ถังนะครับไปถวายเพื่อนะครับผมต่อรองกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านก็คือนะครับเรื่องราวต่างๆแก้กรรมจะเรียกอย่างนั้นให้เข้าใจง่ายๆก็ได้ นะครับผมโชคชะตาของท่าน นะครับผมแนะนำให้ท่านพบเหรียญนะครับแก้กรรมนะครับผม250บาท นะครับผม250บาทส่งฟรีทักไลน์มา sunny4289 เป็นเหรียญพระเก่านะครับผมเหรียญพระเก่านะพระเกจิ นะครับผมทักไลน์มานะครับผม ครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้หลังสงกรานต์นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับก็บอกได้เลยว่าปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าอาจจะทำให้ท่านไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของเราใช้เงินไปเยอะ นะผมไปท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่นะผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขอทำนายว่าไม่นานไม่ช้าก็กลับมาแช่มชื่นกลับมาร่ำรวยเพราะว่าดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งเดอะสตาร์ก็ไปทำบุญมาแล้วอ่ะไปไหว้พ่อไหว้แม่รดน้ำดำหัวนะไปไหว้พระสงฆ์ไหว้พระองค์ประธานดวงชะตาของท่านไม่เปิดให้มันรู้ไปนะผมก็ตกตำแหน่งที่ดีแล้วอ่ะกลับมาเดี๋ยวก็จะได้รับข่าวดีการงานการเงินความรักก็จะเกิดความแช่มชื่นหมดหนี้หมดสินนะผมเดี๋ยวจะเริ่มค่อยๆค่อยๆค่อยๆดีขึ้นเพราะฉะนั้นในโชคชะตาไปกรวดน้ำก่อนนะผมจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาจัดหนักจัดเต็มได้รับถ้วยทองจังหวะดีๆเข้ามาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น นะครับด้วยเรื่องราวต่างๆที่จะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นก็แปลว่าช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะใช้เงินเยอะหน่อยนะไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆทำบุญนู่นทำบุญนี่ครับผมแจกเงินลูกหลานครับแจกเงินให้เงินพ่อแม่ นะผมก็เลยมีปัญหากังวลบ้าง นะผมแต่แก้ไขได้ไหมเดี๋ยวกลับมาจะเจริญรุ่งเรืองแก้ไขได้แน่นอน นะผมปัญหาต่างๆมีเรื่องเบื่อหน่ายเข้ามาด้วยนะผมเบื่อหน่ายเกี่ยวกับเรื่องราวทะเลาะวิวาทเบาะแว้งเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านไม่สบายใจมีเข้ามาในโชคชะตาเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบแก้ไขปรับปรุง อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองจังหวะดีๆก็จะเข้ามาตามมาหลังจากสงกรานต์แน่นอนเมื่อท่านกลับมาบ้านครับผมไปเที่ยวมาแล้วกลับมาบ้านดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งที่ดีเพราะนั้นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งไฮประเพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านประสบความสำเร็จก็เราไปไหว้เก้าวัดเก้าวามาแล้วเทวดาจะช่วยสนับสนุนค้ำชูโอนเงินมาให้ ครับเทวดาโอนเงินมาให้ครับเปรียบเสมือนนะครับ นะผมไม่มีนะเทวดาโอนให้จริงๆนะครับถ้าโอนให้ตกใจเลยนะ เพราะฉะนั้นการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายครับต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย ครับท่านอาจจะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนะผมบอกเรื่องราวต่างๆก็บอกหลบหลบหลีกหลีกบ้างจะไปตรงไปตรงมาขวานผ่าซากมันทำไม่ได้โลกนี้มันอยู่ยากถ้าพูดไปอาจจะเจอเรื่องราวต่างๆหรือใครบางคนอาจจะเกลียดเราก็ได้มันอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านพยายามหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาแล้วจะตกตำแหน่ง Temperance มันจะเกิดความคล่องตัวมันจะเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะย้อนกลับไป10 เท่า ครับทำมายังไงก็ได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านนับแก้ไขเรื่องราวต่างๆได้เรียบร้อยท่านจะได้ตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาความรักกำลังจะเข้ามาธุรกิจการงานการเงินจะตกตำแหน่งที่ดี นะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นยังตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ เพราะฉะนั้นกลับมาบ้านหลังสงกรานต์สุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นมีความสุขราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีขอทำนายว่าเป็นไปตามนี้รับพลังบวกนะจ๊ะ โดยบุญกุศลวาสนาของท่านยังตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นงานใหม่ก็จะเข้ามาอีกรับธุรกิจการงานการเงินขยับขยาย เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะผมเป็นเจ้าคนนายคนดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน เพราะฉะนั้นบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านอาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านกระวนกระวาย ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินแปลว่าคิดแต่เรื่องเงินคิดแต่เรื่องธุรกิจเที่ยวไปก็คิดไปด้วย เอาเที่ยวไปด้วยก็คิดไปด้วยนะเป็นเรื่องปกติกลับไปจะมีเงินจ่ายไหมนะ นะผมอาจจะเป็นเรื่องกังวลนะผมแต่ว่าต้องแก้ไขได้เพราะว่ามันตกตำแหน่งเอ็มเพส ทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลืองกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นหัวใจพองโตดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินฟ้าจะเป็นท้องฟ้าสีครามสว่างจ้าสีฟ้าสวยสดงดงามแปลว่าดวงชะตาของท่านจะเปิด นับต้นไม้อิงหลังสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาเตรียมตัวเฮ ลั่นรับทรัพย์ จะรวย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  เฮลั่นรับทรัพย์หลังสงกรานต์เตรียมตัวมีความสุข นะผมเดี๋ยวมันก็แก้ได้ใจเย็นๆไปเที่ยวไว้สนุกก่อนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนนะครับตกตำแหน่งยาจกแต่ว่าโอกาสทองเข้ามาน้อยแต่ต้องรีบคว้าเอาไว้ นะผมด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองท่านต้องนั่งต่อสู้ด้วยเต็มกำลังก็คือสู้ด้วยจิตใจพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆได้เจอ partner ที่ดีคนที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูทำให้ท่านมีความสุขเพราะฉะนั้นท่านอย่าตัดนะผมบริวารของท่านทิ้งท่านจงช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะมากมายและสิ่งเหล่านั้นจะเข้ามาค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่าน นะผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผมนะผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับผมเป็นกำลังใจให้หมอสันนะครับสวัสดีครับ